ต่อไปนะคะเราจะไปเขียนเจ้าตัว index ค่ะ หรือสารบัญนะคะ เดี๋ยวเราไปเขียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวจะมาเขียน index นะคะ index ก็ไม่มีอะไรนะคะ เราก็จะใส่ไว้ที่หน้าแรกอย่างที่เนยบอกนะคะ ในสมุดหน้าแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเนยจะใส่เป็นนี้ละกัน index ซึ่ง component หลักๆ อย่างที่เนยบอกก็คือใส่ชื่อหัวข้อนะคะ ใส่ตัวรายละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่หมายเลขหน้าไว้นะคะ อันนี้ index หน้าแรกของเนยนะคะ ก็คือการเขียน future log นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนยก็จะลงไว้เลยว่ามันคือ future log
อันนี้นะคะเนยก็จะเขียน index นะคะ ในชื่อหัวข้อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วตอนที่เรามาทำ index นะคะ เราก็มาดูว่าหัวข้อของเราเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามแต่ละ journal ของแต่ละคนเลยนะคะ ซึ่ง index หน้าแรกของเนยเนยเขียน future log นะคะ เนยก็ใส่ future log ไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเนยมีหัวข้ออะไรบ้างนะคะ ก็จะมี future log นะคะ อันนี้จะเป็น monthly log นะคะแล้วก็เนยก็เขียน daily log ไว้นะคะ เสร็จแล้วนะเนยก็จะเอามาเขียนเป็นแบบนี้ละกัน future log เสร็จปุ๊บเนยก็จะมาเขียน May อ่า เสร็จแล้วปุ๊บเนยก็จะมาใส่แบบนี้เลย future log future log ของเนยก็จะเป็นหน้าหนึ่งนะคะ ถึงสองแบบนี้นะคะ ส่วน May เนี่ย May เนยเขียน daily log ไว้นะคะ เดี๋ยวเนยจะไปนับว่ามันคือมันคือหน้าสามสี่หน้าสามสี่ห้าแบบนี้นะคะ เนยก็จะใส่ไว้นะคะสามถึงห้าแบบนี้นะคะ อ่าสามถึงห้าเนยใส่ May ไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป็น index ของเนยเวลาเนยกลับมาดูว่าเฮ้ยเดือนเดือนเดือน May เนี่ยเนยทำอะไรไปบ้างเนยก็จะเปิดหน้าสามถึงห้านะคะ ถ้าสมมุติว่าหลังจากนี้เนยมีเขียนเพิ่มนะคะ เนยก็จะทำลูกน้ำนะคะ แล้วเนยก็ใส่ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหน้าต่อไปสมมุติว่าเนยจะทำเป็น collection นะคะ เป็นโปรเจกต์อย่างเงี้ย เนยก็จะใส่ใส่ collection ว่าเป็นโปรเจกต์เนยก็จะใส่ไว้ในหน้าถัดไป สมมุติอันนี้เดี๋ยวเนยจะเขียนไว้ในหน้าหกเนยก็มาเขียนไว้หน้าหกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะของการทำ index นั่นเองนะคะ เพื่อนๆแต่ละคนมีหัวข้ออะไรนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ไว้ในนี้ได้เลย เช่นโปรเจกต์เนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งใน collection ของ bullet journal ของเนย เนยก็ให้เนยก็ใส่ไว้นะคะ ว่ามันคือหน้าหกแบบนี้นั่นเองนะคะ เนี่ยแหละก็จะจบแล้วนะคะของการทำ index นั่นเองก็คือไม่ยากเลยนะคะ